สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ยายอ้อยมาแล้วมาแล้ว วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่เราจะมานั่งเลือกปลากัน ปลานะคะ น้ำมาปลามาจากพี่น้องเห็นไหมมองเห็นไหมน้ำเต็มหน้าบ้านแล้ว ที่พี่อ้อยเคยถ่ายทำให้ดู ตอนนี้เราก็จะมานั่งเลือกปลากันจ้า คัดแยกปลาแต่ละอย่าง กระดีก็พอกระดี กระแยงก็พอกระแยง ปลาสร้อยก็พอปลาสร้อยช่วงนี้มันยังไม่ติดปลาสร้อย ติดแต่ปลากระดีปลาเข็ง ปลาเก๋ง ปลาเข็งหรือปลาเก๋ง เราจะหาที่ตั้ง ตั้งกล้อง ขาตั้งกล้องอันยาวๆใหญ่ๆก็ไปไหนก็ไม่รู้ มานั่งพูดคุยกันไปนะจ๊ะ ต่อกันจ้ะพี่น้อง ปึ๊บ โอ้ย ปลากระแยงก็มีตัวเล็กตัวใหญ่ผสมกันไปเนาะ มันจะเลือกได้ไม่ได้หรอกว่าจะต้องติดตัวใหญ่ๆ นะ เลือกปลาไปนำพี่น้อง ขอเล่าข่าว <laughs> บ่แม่นเล่าข่าวเนาะ วิเคราะห์วิจารณ์ข่าวว่าซั่น เมื่อวานลุงพลก็ได้ไปขึ้นศาลพี่น้อง ก็สีหน้าสีตาของน้องคือจั่งบ่มีหยังเป็นห่วงแล้ว สืบพยานนะ แล้วก็มีไปเบิ่งช่องแอดบัตเนาะ ช่องแอดบัตบอกว่า มี ตร. ไปบอกว่าวันที่ 2 บ่ต้องไปขึ้นศาลเด้อ เขาเลื่อน เขาเลื่อน เพิ่นว่า ตำรวจเห็นนั่นชาวบ้านโง่บ่คะ เขาจั่งสิเชื่อ ถ้าแม่นเขาเชื่อกัน ถ้าแม่นชาวบ้านมาขี้มาขาที่บ่รู้กฎหมายอิหยังนี่ ก็ส่ำหนีศาลนี่เนาะพี่น้องเนาะ แอดบัตรละบ่เชื่อ แอดบัตรว่าขอหนังสือแหน่ว่าซั่น แอดบัตร โอ้ ฉลาด สมก็อยากให้เป็นผู้นำอยู่ดอก แต่บ้านสี่กอมันง่าว <laughs> ผมขอดูลายลักษณ์อักษรหน่อย ถ้าว่าเขาเลื่อน แอดบัตรว่าบอก บ่มีให้หมอเบิ่ง ว่าแต่เขาเลื่อน เลื่อนแบบใดล่ะ คนเฮาบางเที่ย เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะใช่ แต่เดี๋ยวนี้คิดเบิ่ง 2 ปีกว่าแล้วเนาะ สิให้เขาโง่จั่งใดเนาะพี่น้อง เขาก็ทันเหตุการณ์ เขาก็เบิ่งในข่าวสารการเมืองว่ามันไปแบบใดมาจั่งใด ถ้าว่าเลื่อน ทนายก็ต้องโทรมาแจ้งมาบอกมันนะ แต่ว่าศาลเขาเลื่อน อันนี้ เอ้า เฮาเบิ่งข่าว เฮาเบิ่งข่าวพี่น้อง ข่าวออกมาหลายๆ ช่องจากช่องยูทูบว่า ศาลนัดเลื่อน นัดเลื่อน ศาลนัดเลื่อน เอาทนายคือมา เฮาก็งำแค่นั้นน่ะ เฮาก็นึกแค่นั้นน่ะ เอาถ้าว่าเลื่อน ลุงพลคือสิไปรับทนาย แม่นบ่ มันเลยเฮ็ดให้เอฟซีทั่วโลกนี่ตาสว่างว่าตำรวจนี่สองมาตรฐาน ตำรวจนี่สิบ่มัก สิหาวิธีกลั่นแกล้งทุกวิถีทาง มันเฮ็ดให้เขาเห็นเลยว่า ตำรวจบ่น่าพึ่งพาอาศัยได้ ขนาดเรื่องแค่นี้ยังไปหลอกชาวบ้าน หลอกประชาชน เขาบ่ได้โง่ เขาบ่ได้โง่ แค่เขาบ่เว้าซื่อๆ เหมือนแอดบัตว่าล่ะ ผมรู้ทุกเรื่อง นายพงนายพรานผมรู้ แค่พวกเราไม่อยากพูดนะ สมควรหยุดได้แล้ว แอดบัตว่า ถ้าบ่หยุดนี่ เว้าดูๆ นี่ ห่วย แอดบัตน่าจะมีอะไรดีๆ ให้พวกเราดูเนาะ คอยเบิ่งพี่น้อง กรรม กรรมมันติดจรวดพี่น้องเอ้ย เหมือนที่อ้อยเว้ามาตลอด ว่ากรรมมันติดจรวด กรรมมันกำลังทำงาน แอดสอด แอดสุเทพออกมาเผยแล้ว เอะอะก็เปิดรับบริจาค พอมากัดทางนี้ก็บอกว่า ขอดูสเตทเมนต์ สเตทเมนต์ แต่ฝั่งนู้นไม่เคยทำ <laughs> ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองพี่น้อง มันหาความเชื่อถืออะไรได้ กับมนุษย์ขี้เหม็น มีแต่ผลประโยชน์ เงินทองทั้งนั้นล่ะพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย